นุ๊กซี่เผยโฉมใหม่โกนหัวแล้วบอกเลยทรงไหนก็สวยมาก สืบเนื่องจากนุ๊กซี่ แฟนสาว ปูแบล็คเฮดตรวจพบเนื้อร้ายมะเร็งเต้านมและได้รับการทำคีโมแล้ว หลังจากการำคีโมผมก็เริ่มร่วงเยอะขึ้นทำให้ล่าสุดเธอตัดสินใจโกนหัวแล้วจ้า ล่าสุดวันนี้ 13 มิถุนายน 64 นุ๊กซี่ให้ปูโกนหัวให้แล้วจ้าพร้อมบอกว่าโกนหัวครั้งแรกในชีวิต ตอนแรกคิดว่าตัวเองต้องร้องไห้แน่ๆแบบคงต้องมีใจหายบ้างแหละพอถึงเวลาจริงๆมันก็สนุกดีนะทุกคน รู้สึกตัวเองโคตรเท่ทรงไหนเราก็สวยได้อะเนอะมีพี่ปูที่ใจหายแทนต้องปลอบพี่ปูไปอีกก55555 แต่พี่ปูพูดแล้วนะว่าทรงไหนก็รัก ทุกคนเป็นพยานให้ทีนะคะ แฮชแท็กให้ความสวยอยู่ที่ใจเราจะทำผมทรงไหนเราก็สวย ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก พร้อมทั้งชื่นชมในความสวยของเธอ